ปวดข้อแบบไหนถึงเป็นโรคเกาต์ ใครที่เคยมีการปวดข้อนะครับ บางคนปวดหลัง ปวดข้อมือ ปวดข้อศอก อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นโรคเกาต์หรือเปล่านะครับ คลิปวันนี้ก็จะมีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ต เป็นเพื่อนให้ความรู้ทางการแพทย์ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอาการของโรคเกาต์นะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรแล้วมันจะปวดข้อตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันแรกโรคเกาต์เนี่ยมันเป็นโรคข้อชนิดหนึ่งนะครับ ที่เกิดจากกรดยูริกในเลือดเนี่ยที่มันสูงนะครับ พอมันสูงมากๆเข้าเนี่ยมันก็จะตกผลึกอยู่ในร่างกายของเรานะครับ ตำแหน่งที่มันตกผลึกเนี่ยก็คืออยู่ในข้อของเรานะครับ พอมันตกผลึกในข้อเนี่ยมันก็จะเป็นทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้น มันก็จะมีปวด มีบวม แดง แล้วก็ร้อน ทำให้ข้อบริเวณนั้นเนี่ยปวดมีการอักเสบมากเลยนะครับ โดยอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถเป็นแบบฉับพลันเลยก็ได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยก็ปวดเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายแล้วสุดท้ายก็จะกลายเป็นแบบเรื้อรัง มีคล้ายๆเป็นก้อนนูนๆออกมาบริเวณข้อของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้นะมันเป็นมันเป็นตัวกรดยูริกที่มันตกผลึกนะครับ เป็นก้อนออกมาเลยจากบริเวณข้อของเรานะครับ ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วเวลาปวดเนี่ยข้อที่เราพบบ่อยคือบริเวณข้อหัวแม่เท้านะครับ จากอย่างอย่างภาพในต้นสไลด์เลยนะครับ มันจะเป็นข้อที่หัวแม่เท้า อาจจะเป็นข้อเข่าหรือหรือข้อเท้าก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นตำแหน่งที่พบบ่อยเลยนะครับ มักจะเป็นข้อเดียวนะ แล้วก็อาจจะปวดมากจนเดินไม่ได้เลยนะครับ หรือปวดมากจนต้องตื่นเลยนอนไม่หลับนะครับ ผมก็เคยเจอผู้ป่วยที่ปวดมากเลย สี่ห้าทุ่มแล้วไม่ไหวนอนนอนก็ไม่ได้ เดินก็ลำบาก ต้องมาหาหมอทันทีตอนกลางคืนนะครับ เพราะนั้นเวลาใครที่มีโรคเกาต์กำเริบเนี่ยมันจะปวดมากนะครับ ทนไม่ได้ต้องมาโรงพยาบาลเลยนะ คราวนี้เราก็สงสัยว่าไอ้กรดยูริกเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ ส่วนใหญ่ๆเลยก็คือมาจากร่างกายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันเป็นส่วนประกอบที่มีอยู่ใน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 เซลล์ของพวกเราอยู่แล้วนะครับ ย่อยสลายจากสารชื่อพิวรีนอะไรเงี้ยนะครับ มาจากร่างกายเราประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีส่วนที่มาจากอาหาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปอื่นอีกทีหนึ่งเรื่องของอาหารนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ คราวนี้กรดยูริกค่าปกติของผู้ชายก็จะไม่เกิน เจ็ด มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ สำหรับผู้หญิงก็จะไม่เกิน หก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ ซึ่งเวลาเราตรวจสุขภาพส่วนใหญ่บางทีเราก็อยากสนใจที่อยากจะเจาะเลือดดูกรดยูริกด้วยนะครับ คราวนี้การที่มีกรดยูริกเนี่ยสูงๆเนี่ยมันสัมพันธ์หรือมันขึ้นกับอะไรบ้าง เราก็พบว่าการที่มันมีกรดยูริกสูงเนี่ยมันสัมพันธ์กับความอ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อ้วนเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะมีกรดยูริกสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วพอกรดยูริกสูงนานๆก็มีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นโรคเกาต์เกิดขึ้นมาได้นะครับ นอกจากนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมนะครับ แล้วก็การทานยาบางชนิด อย่างเช่นยาขับปัสสาวะ หรือยาแอสไพริน กลุ่มนี้ก็อาจจะทำให้มีค่ากรดยูริกสูงขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าถ้ายาที่เราทานมียากลุ่มนี้อยู่ แสดงว่าคุณหมอเนี่ยอาจจะสั่ง เพราะมีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจน มีประโยชน์มากๆ เช่นโรคหัวใจต้องกินแอสไพริน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือบางคนเป็นความดันสูงก็จะทานยาขับปัสสาวะอยู่นะครับ อันนี้ก็ขอให้ทานต่อนะ และอันที่สำคัญเลยที่ทำให้สัมพันธ์โรคเกาต์มากๆเลยคือเหล้ากับเบียร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราพบว่าพวกนี้มันสามารถปกติแล้วกรดยูริกของเราเนี่ยที่สร้างขึ้นมาในร่างกายเนี่ยมันก็จะขับออกทางปัสสาวะนะ การที่เราดื่มเหล้าเบียร์เนี่ยพวกนี้มันจะทำให้ ลดการขับกรดยูริกออกได้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้มีกรดยูริกที่สูงมากขึ้นในเลือด แล้วก็สัมพันธ์กับการเกิดโรคเกาต์เกิดขึ้นนะครับ ก็มีข้อมูลว่ามันสัมพันธ์ได้ประมาณ สองจุดห้า เท่าเลยนะในการเกิดโรคเกาต์นะครับ เพราะฉะนั้นที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของเหล้ากับเบียร์นะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ